พี่ฟางหอมมาก อยากดมได้ไหม
อืม
คิดเงินนะคะ
พกหมอนพกหมอนมาไม่เท่าไหร่มานั่งนวดให้อีก
คิดเงินนะคะ
คิดถึงแหละดูออก
อ่ะ มือหนูอยู่ไหน
เฮ้ย moment อีกแล้วว่า เมื่อกี้เห็นปะเห็นปะ ตอนนี้รับบทเป็น shipper
ขอขออันนี้หน่อย ชิปโป
ขออันนี้หน่อย
ชิปโป
เป็นอะไรเป็นอะไรจะต้องแย่งจ่ายทุกรอบ
เป็นที่รัก
แย่งจ่ายทุกรอบเลยไม่ได้มันเสียมันเสียชื่อเสียเบิ้มหมด
เป็นพี่สาว ไปที่แพงๆ ไปที่แพงๆเจ็บโป
ฮะ
เจ็บโป
เสียเบิ้ม
เจ็บโป
จิปโป
เจ็บโป เจ็บโป
เจโปคือใคร